ติดตามความคืบหน้าหลังสงกรานต์นี้หรือว่าครึ่งหลังของเดือนเมษายนจะมีข่าวดีในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาท จากทางรัฐบาลหรือไม่ ใครที่รอคอยการเติมเงินในส่วนของเงินหมื่นวัยรุ่นนะคะ อายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี จะได้เมื่อไหร่เข้าที่ประชุมครม.อย่างไร ล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ให้ข้อมูลข่าวสารไว้ก่อนหน้านี้ว่าเตรียมรายละเอียดที่จะเข้าที่ประชุมครม.และยังคงในส่วนของไทม์ไลน์เดิมในการแจกเงินหมื่นแน่นอน ส่วนเฟสที่สี่ค่ะคุณผู้ชมช่วงอายุนะคะ ที่เป็นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และอยู่ในขั้นตอนที่สาม รอตรวจสอบสถานะในการเข้าร่วมโครงการ ก่อนหน้านี้นะคะ ทางรัฐบาลยืนยันว่าเตรียมงบประมาณ และก็เตรียมเดินหน้าในส่วนของการเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนสำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐด้วย วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้รวมไปถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่รอคอยการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทจากทางภาครัฐด้วย วันนี้ค่ะหลังช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าครึ่งหลังของเดือนเมษายน ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ในการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท และเตือนจากทางกระทรวงการคลัง เงินหมื่นรอบสุดท้ายเป็นเงินสดด้วย ใครบ้างจะต้องรีบดำเนินการติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ เชื่อว่าหลายคนรอคอย แล้วก็ติดตามการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการแจกเงินหมื่นจากทางภาครัฐ แน่นอนค่ะ หลังจากนี้นะคะ หรือว่าในส่วนของช่วงนี้รัฐบาลยังคงไม่ให้ความคืบหน้าในเรื่องของการเดินหน้าแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท เพราะว่าอยู่ในช่วงของวันหยุดยาวแล้วก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็มีผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจหลายๆด้าน เพราะฉะนั้นค่ะต้องมารอลุ้นนะคะว่าในสัปดาห์ถัดไปการประชุมครม.จะเกิดขึ้นหรือไม่ ทั้งเรื่องของการแจกเงินหมื่นในเฟสวัยรุ่นค่ะ เฟสที่สาม อายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือเฟสสี่ แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้แจ้งชัดผ่านรายการของคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะคะว่าอย่างไรก็ตามไทม์ไลน์เดิม ตอนนี้งบประมาณยังคงไว้ และเตรียมไว้แล้วที่จะเดินหน้าแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนเดี๋ยวเราไปติดตามกันก่อนเลยค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตก็รอคิวละส่งเข้ามาที่ สำนักเลขาครม.แล้วนะครับเฟสสามยังไงมันก็ไม่เกินไตรมาสสามเพราะว่าเม็ดเงินมันรออยู่แล้วมันก็ต้องใช้ภายในปีงบประมาณนี้รอคิวละส่งเข้ามาที่ สำนักเลขาครม.แล้วนะครับก็รอคิวในการออกเฟสสามยังไงมันก็ไม่เกินไตรมาสสามเพราะว่าเม็ดเงินมันรออยู่แล้วมันก็ต้องใช้ภายในปีงบประมาณนี้นะครับกระซิบพี่ยุทธว่าผมเห็นแล้วเสร็จ แต่ว่ารอการเชื่อมต่อถูกต้อง
ระบบชำระเงินนะ เออ
รอการเชื่อมต่อกับ กลุ่มสถาบันการเงินทั้งแบงก์และนอนแบงก์เพราะว่าเพราะว่าเขาต้องใช้เวลาในการพัฒนาสักหน่อย
เสร็จ เสร็จ
เสร็จแล้วและใช้ได้
ปลายไตรมาสสองคือ
สวยงาม
ไม่เกินสิ้นมิถุนายนนะ
พูดได้ว่าสวยงาม
สวยงามไม่เกินสิ้นมิถุนา
ครับ
ใช้ผ่านแอปต่างๆของธนาคารต่างๆที่เขาจะมีช่องเป็นดิจิทัลวอลเล็ตเชื่อมมา
ที่ทดลองที่ทดสอบเนี่ยมันเป็นการทำผ่านทางรัฐ
ใช้ทางลัดได้โดยตรงเหรอ
สแกนใช่
เฮ้ย
ก็บอกแล้วไงบอกตั้งแต่ต้น
คุณสิริกัญญาเขาบอกไม่จริง
ก็คุณสิริกัญญาไม่ได้ประชุมกับผม
เขามีแหล่งข่าวคุณดูเขามาบอกกับผมตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าคุณจะทำทางลัดได้นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ
ไม่ใหญ่เลยครับ
เอาวันนั้นเขาถามคุณในสภาเดี๋ยวผมขอคุณอีกสามนาที
ผม ในสภาผมพูดแล้วผมก็บอกเขาว่า
อ่ะคุณยังตอบไม่ได้เลยว่ากี่โหนด
ไอ้เรื่องโหนดเนี่ยกำลังสุดท้ายมันก็ต้องเพิ่มโหนดไปเรื่อยๆโหนดนี่มันคือเรื่องบล็อกเชน มันก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆวันนี้มันห้าพรุ่งนี้มันอาจจะเป็นหก อีกสามเดือนมันอาจจะเป็นยี่สิบ สามสิบมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันก็ค่อยๆเพิ่มเข้ามา
อันนี้คุณจุลพันธ์ยืนว่าใช้ผ่านทางลัดได้เลย
ใช่ <laughs> ไม่เห็นแปลกเลยพี่
มีสองวิธีถูกไหม
แต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมก็เชื่อว่าคนก็อาจจะเลือกใช้ผ่านทางแอปพลิเคชันที่คุณชิน
อ่ะก็คือธนาคารต่างๆที่มีอยู่แล้ว mobile banking อันนี้ก็แปลกำลังจะยืนยันว่านายกเนี่ยไม่ได้เข้าใจผิด
ไม่ผิดครับเรื่องอะไรนะครับขอโทษ
อ่านายกพูดเรื่องนี้ไง เอาว่าผ่านทางลัดไง
ใช่ครับใช่
แล้วคุณสิริกัญญาบอกนายกคงเข้าใจผิดแล้ว
ท่าน
เพราะมันจะเป็นผ่านธนาคาร
คุณคุณสิริกัญญาคงคงไม่ไม่ได้เห็น ภายในมากกว่า
อืม
นะครับ
อันนั้นผิดอันนั้นไม่ตรง
คุณคุณสิริกัญญา
เออ
ไม่ใช่ไม่ตรงเขาไม่ได้ประชุมกันของเราเขาไม่ได้เห็น
อ๋ออ่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า
เขาไม่ได้เห็น ครับเขาไม่ได้เห็นกับพวกผม
ฮะ เออ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปเดิมที่มีการให้สัมภาษณ์ผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะคะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ต้องรอคอยความชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้ค่ะความคืบหน้าล่าสุดยังไม่มีการแถลงจากทางรัฐบาลหรือว่าการให้ข่าวออกมาแต่ต้องรอให้ทางกระทรวงการคลังแถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นการประชุมครม.ในสัปดาห์หน้านั่นเองค่ะคุณผู้ชมส่วนอีกเรื่องนึงนะคะที่หลายคนรอคอยและก็ติดตามค่ะการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งก็เลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดทำให้พี่น้องประชาชนคนที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้วนะคะ สิบสี่จุดห้า ล้านคนใช้จ่ายแบบไม่มีสะดุดแต่เชื่อว่าในส่วนของกระทรวงการคลังก่อนหน้านี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ให้ข่าวนะคะก่อนสงกรานต์ว่าในส่วนของอ่าเงื่อนไขในการลงทะเบียนคุณสมบัติจะมีการประกาศแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบเร็วๆนี้สำหรับการลงทะเบียนรอบใหม่บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะฉะนั้นนะคะร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เดิมอยู่แล้ว สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะคะนอกจากจะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แล้วยังคงใช้สิทธิ์ในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐแล้วก็สวัสดิการต่างๆในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแบบไม่มีสะดุดนั่นเองค่ะส่วนรายใหม่ต้องรอคอยการลงทะเบียนนะคะคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งธกสจะจ่ายเงินโอนตรงให้นะคะ ไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาท หากเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไข แล้วก็ต้องรีบขึ้นทะเบียนเกษตรกร ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ทางรัฐบาลจะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นอาจจะมีเงื่อนไขที่หลายคนจะต้องปฏิบัติตามนะคะ แล้วก็จะได้รับสิทธิ์เมื่อไหร่อย่างไรนั้นก็ต้องรอติดตามจากรัฐนะคะ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์อีกครั้งหนึ่ง แต่ที่แน่นอนค่ะ ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เป็นปัจจุบันจะดีที่สุดเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับสิทธิ์มาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ